ด้านพลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่บริเวณกองไม้หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่น้ำสองสีจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมีไม้ของกลางกองอยู่ห้าสิบแปดท่อนโดยห้าท่อนมีร่องรอยของการถากรูปตรายึดส่อพิรุธถึงความไม่โปร่งใสนะครับจากนั้นก็ได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อดูร่องรอยการตัดโค่นไม้ตามเส้นทางระยะทางกว่าเจ็ดกิโลเมตรพบว่าตลอดเส้นทางมีตอไม้ที่ตัดแล้วและมีไม้ท่อนวางเรียงรายเป็นจุดๆเจ้าหน้าที่ตรวจนับพบตอไม้สักและไม้กระยาเลยรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตอไม้ท่อนตรวจยึดได้ทั้งหมดนะครับรวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบหกท่อนด้วยกันครับ
ซึ่งทางนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดทั้งที่มาของไม้ที่ไม่ได้ล้มคาตอนะคะโดยให้กองพิสูจน์หลักฐานร่วมกับตำรวจป่าไม้ขยายผลตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งสองประเด็นคือให้สวมต่อต่อท่อนไม้สำหรับไม้ที่ไม่ได้ล้มคาตอแล้วก็สำรวจตอไม้ตลอดเส้นทางเข้าสู่หมู่บ้านชั้นในเขตอุทยานแห่งชาติแม่เงาไปจนถึงเขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งไม้ที่ถูกตัดโค่นอย่างมหาศาลจำนวนสองร้อยยี่สิบหกท่อนนั้นมูลค่าความเสียหายกว่าสามล้านสี่แสนบาทนะคะจึงได้กำชับให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดค่ะ
ด้านนายอรรถพลเจริญชันษาผู้อำนวยการสำนักป้องกันและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้กล่าวว่าตรวจสอบเบื้องต้นครับพบว่าไม่มีการขออนุญาตทำไม้ในพื้นที่นี้แต่อย่างใดหากมีหน่วยงานใดเข้ามาดำเนินการก็ถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิดกฎหมายขณะนี้กำลังตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ครับ จากเรื่องของไม้นะครับมาต่อกันที่